สวัสดีครับคนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะออก ไปหากลุ่มที่แม่วางนะครับ เห็นบอกว่ากลุ่มที่แม่วางเขาจะ พาไปแอวสวนส้ม ไปครับไป ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า เราจะตามกลุ่ม30ไปครับ ตามกลุ่ม30ไปก่อน ไปถึงแม่วางค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับไป ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมักปั่น Channel ครับ ไปหากลุ่มครับไปหากลุ่ม เราตามกลุ่มไปก่อนนะครับ ตามกลุ่มแล้วไปหากลุ่มใหญ่ที่แม่วางอีกทีหนึ่งว่าจะไปไหนยังไง นะครับไป ครับถึงเกงไม่วางนะครับ ถึงเกงไม่วางกันแล้วไปครับไปตรงนี้จะไฟมืดนะครับ สามแยกน้ำบ่อหลวง ครับ มาแล้วครับ อันนี้7 คนนะ6หัวลาก ไป8 คน7หัวลาก ไปครับไป อ่านกันมาสนุกสนุกครับจนถึงแยกน้ำบ่อหลวง ครับไปต่อ เข้าแยกแม่วางครับ ครับถึงบ้านแม่ครับ ไฟเริ่มสว่างตั้งแต่บ้านแม่ไปครับ ไปไม่วางครับไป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  ผ่อนกันแล้วเมื่อกี้อัดกันมาสนุกสนุกครับ อัดกันมาจากหางดงถึง น้ำมะหลวงครับ อันนี้พักละ30แล้วครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าทันกลุ่มหรือเปล่าไม่รู้นะ นัดไว้ที่แม่บางครับที่5:30จะทันหรือเปล่าไม่รู้ ไปครับไป โอเคครับตอนนี้เราก็ตามกลุ่มมาถึงแม่วางแล้วนะครับ ถึงแยกแม่วางแล้ว ไปครับไป กลุ่มที่จะไปต่อไม่รู้ว่า ไปหรือยัง <laughs> นะครับไป ตอนนี้เราก็ถึงแยกแม่วางแล้วนะครับ ถึงแยกแม่วางแล้ว รอไฟแดงแป๊บนึง รอไฟแดงแป๊บนึง ไฟเขียวแล้วไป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  ครับตอนนี้เราวนกลับจากแม่วางนะครับ ตอนนี้เราวนจากกลับจากแม่วางแล้ว อากาศเย็นครับเย็น มาไม่ทันครับมาไม่ทัน กลุ่มที่จะไปเที่ยวสวนส้ม กลุ่มไปเที่ยวสวนส้มน่าจะไปก่อนแล้ว มาไม่ทันครับ ตามกลุ่มกลับบ้านนะครับตามกลุ่มกลับบ้าน นะครับไป โอเคครับตอนนี้ตามมาถึงน้ำบัวหลวงแล้ว นะครับไป ไล่กันกลับบ้านแล้วครับไล่กันกลับบ้านแล้ว ไปอยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ <laughs> ความสนุกไม่เกรงใจครับ อัดกันสนุกสนุกไม่ ถ่ายไม่แต่วิดีโอ <laughs> บ้าความเร็ว เหงื่อเทือกเลย
เอากลุ่มหน่อย
รอกลุ่มกันแล้ว <laughs> อ่านมันเนาะ30มา33 33อ่ะ
เออมา33ตลอดอ่ะ
33ไม่ลงเลยอ่ะ
เมื่อกี้ตามเขามา38อ่ะ36 37 38นักกว่าจะ
ครับ
ตามมัน
ถ้า30นี่ต้องอัดต้องประมาณนั้นนะครับ40นี่เข้าละ ต้อง40ขึ้น นิ่ง3 3 3 3 5นิ่งนะ
นิ่ง
ต้อง40ขึ้นอ่ะต้องจะเข้าดึงเข้า
ว่าจะตามทัน37 38มา
ปล่อยห่างไม่ได้
แห้งก็ได้
ครับ
จนรุด แต่ถ้าได้หมดนี่สบายเลย
<laughs>
ห่างไปหลายกิโลนั่นแหละ
เอาห่างหลายกิโลครับ
ที่ต่อไปก็ได้
มาแล้วครับมาแล้ว เอ๊ะทำไมมาเร็วจัง
เอาไปบุ้มบุ้ม
ไปครับไป โอ้มาเร็วเลย
อ่ะ บุญจ้ะ
มาทุกอย่าง
นะเจ้าธรรมดามาเที่ยง34 35คนอ่ะ
อยู่ไหนบางใดอ่ะ
เขากูรอตอนอยู่ตอนปีน
อ๋อตอนปีกำลังเนี่ย
ต้นปีน ลาก34 35มาโอ้สุดยอด
ไล่จี้มาเหลือ32ไอ้ตัวใหญ่อ่ะนักหรอ
เป็นนะครับ
อ่า
แล้ว
เอาไปลอยว่า
อยู่ตอนปีน
ฮะ
อยู่ตอนปีนนี่
ต้นปีน
ปีน
ไม่หรอกมาถึงนี่พี่ปั่นแซงลากมาไอ้40 45
ลากไว้45มาตายเนี่ย
เขา ลากมาแล้วนะ
เออ
โอ้โห เขาบอกเหนื่อยๆมาแล้วอัตราอีก45มาคิดดู มาแซงเขาแล้วตีหัวว่างั้นนะ
เออ หลอนเต้นลูกหลอนเขามานะ
ลูกหลอน
เล่นลูกหลอนมาละ
ตีหัวเขา45มาเลย
เออ
เอาลงกันมา
ลงไปเลย
เอา ไล่ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาตีหัวตรงนี้ครับ
เอออันนั้น
อัด
ต้องจี้มาจี้มาต้องมาตีหัวเอาใกล้ๆนี่ตอนมันลงท่าน
อ้าว
แล้วเล่นเอาตอนลงนะกาย45มันไล่ทุกต้นอ่ะ
อย่าไปเอา
45
เอาตอนแรกก็เดียวมันจะตีของเรามันจะเกาะเรา
เออ
มันเกาะเรามันได้แฮงแล้วมันจะเอาละ
มันจะตีหัวเราคืนใช่ไหม
อ่า
งายนลงไข่แล้ว ดอยปิ่นเอง ไปครับไป วันนี้ละตามหัวลากสนุกสนุกครับสนุกมาก หัวลากอัดเร็วอัดเร็วอัดเร็ว เราก็ไล่จนเพลินไปจน ไม่ได้อัดวิดีโอครับ นี่กลับบ้านแล้วนะครับไป นะครับไปกลับบ้านแล้วครับ ตลอดที่ศาลา วัดศาลานะครับหน้าวัดศาลากลับบ้านแล้วครับ ครับเราเข้า ที่เทศบาลแม่ท่าช้างนะครับแม่ท่าช้าง กลับบ้านแล้วนะครับ ทีนี้ปั่น ไปไม่วางนะครับคือว่าปั่นไปไม่วางกันแล้วกัน แต่อาจจะสนุกมากครับ อาจจะสนุกมากกว่านี้ โอเคครับวันนี้คลิปสั้นๆนะครับปั่นสนุกสนุก วันนี้เอาปั่นสนุกครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมผมน้องปั่น Channel ครับ ครั้งแรกว่าจะไปสวนส้มนะครับไปไม่ทันกลุ่ม <laughs> ดีครับ นี่ไปไม่ทันกลุ่ม กลุ่มออกไปก่อน กลุ่มนัดกันที่แม่วาง ตี 5ครับ เราออกจากนี้ไปไม่ทันแน่นอน ไป นี่เราก็เลยปั่นตามกลุ่มครับปั่นตามกลุ่มไปกลุ่มมา ปั่นไปแล้วก็ปั่นกลับ ปั่นกลับลากมันมากครับจนไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยโอเคครับอาจจะเป็นวิดีโอสั้นนะครับแต่สนุกมาก โอเคครับป้ากลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณมากครับผม กลับบ้านแล้วไปครับไป